เรื่องต่อมาครับ ปรากฏ เป็นข่าว กรณีที่ คุณอริสมันพงษ์เรืองรองเนี่ย มีการไปโพสต์ แล้วก็มีการให้ข่าวว่าเปิดสายการบิน สายหนึ่งนะครับไปจีน และต่อมาคุณอริสมันก็บอกว่า ไม่ได้เป็นของเขาเป็นของสายการบินของเพื่อน และก็ให้มาช่วยบริหาร ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มสนับสนุนนายสุเทพเนี่ยก็ไปโพสต์ข้อความว่า เครื่องบิน ที่นายอริสมันที่อ้างว่าบริหารและเปิดใหม่เนี่ยไม่ใช่ของนายอริสมัน ข้อเท็จจริงเป็นของนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ และปรากฏว่าเครื่องบินสองลำเนี่ย จอดอยู่ที่ดอนเมืองครับ เตรียม ขนตระกูลชินวัตร ออกนอกประเทศพร้อมหนี นี่คือการปล่อยข่าวในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมขอได้เช็คข้อมูลทั้งหมดแล้ว ได้คุยกับคุณอริสมันคุยกับคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ซึ่งท่านก็มอบหมายให้ผมมา ปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง สิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามที่สนับสนุนนายสุเทพ กับพวกที่จะจ้องล้มรัฐบาลโดยอ้างว่าเครื่องบินเหล่านี้เป็นของนางสายการบินเหล่านี้เป็นของนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์นั้นขอปฏิเสธไม่เป็นความจริง แล้วก็ไม่มีเครื่องบินจอดสองลำที่จะเตรียมตระกูลชินวัตรหรือคุณเยาวภาหรือ นายกยิ่งลักษณ์จะหนีไปต่างประเทศแต่อย่างใดไม่มีครับ และยืนยันว่าไม่หนีด้วยเพราะไม่ได้ทำผิดอะไร แล้วขอท้าไปยังคนที่อ้างโดยการปล่อยข่าวในโซเชียลเน็ตเวิร์ก ว่า ถ้าให้พิสูจน์นะครับ ท้าเอาหลักฐานมาพิสูจน์เลยว่าเครื่องบินเหล่านี้ถ้าเป็นของนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ และตระกูลชินวัตร ก็ขอจะยกให้ฟรีๆ ทั้งสองลำนะครับ ยกให้ฟรีเลยครับ และยกให้ทั้งสายการบินด้วย นี่คือคุณเยาวภาฝากบอกมาว่าเอาหลักฐานมาพิสูจน์ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ ก็ขอให้คนที่ออกมาปล่อยข่าวนั้น ออกมาขอโทษ และที่สำคัญถ้ายังปล่อยอีกก็จะมีการดำเนินการทางกฎหมาย ในการเอาผิดนี่คือการลักษณะ ที่พยายามกุข่าวเพื่อหวังทำลาย นางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์รวมทั้งตระกูลชินวัตร ให้กระทบถึงนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ที่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับการปล่อยข่าวเพื่อประโยชน์ทางการเมือง เป็นสิ่งการกระทำที่ผมบอกว่าต่ำช้าสามาน วันนี้จึงเรียกร้องพี่น้องประชาชนนะครับที่ติดตามเรื่องนี้ ว่ามีสายการบินเปิดใหม่เป็นคุณเยาวภาอย่าไป forward นะครับ วันนี้ผมจะตรวจสอบจากแหล่งต้นตอเดี๋ยวจะเอาผิดไอ้คนที่ปล่อยข่าวเนี่ยนะครับ จะดำเนินการเรื่องนี้